สวัสดีครับทุกคนนี่ก็จะมาตกแข่งอยู่บอฟรีฟิชชิ่งนะครับ มาสองหมื่น จับฉลาก สามสิบสอง
สามสิบสอง
ปีที่แล้วนู่น
เรายังไม่ได้ทันทำอะไรเลยเสียงเปลี่ยนเลยนะ
หอบแล้ว
นี่ครับมันก็จะผสมเหยื่อแปดเซียนกับเหยื่ออูทองนะครับ ใส่เหยื่ออูทอง หนึ่ง เติมไปสอง ให้เกรดเข้มข้นอีกหนึ่งถ้วย ให้เกรดเข้มข้นขนมปังบ่ออีกหนึ่งถ้วย นี่ครับเล็ก
ศูนย์จุดเก้าศูนย์
ห้านาทีนะครับ
นะครับ
นี่ก็จะ
ซุปเปอร์หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับปลาน้ำหนักประมาณสี่ห้า
ใช้คัน Legacy เอสวันสามหก เบามาก
หนึ่งจุดสามศูนย์นะครับ
คุณดักตโก้ดักตโก้ แล้วน้อยจะบ้านเดียว หกห้าไหม
หกห้าเลยวะ
หกห้าเลยตรงนี้
ตัวแรกนะครับของน้องภาคินนะครับ ตัวนี้นะครับดูที่จอนะครับ ศูนย์จุดหกห้า นะฮะ
โอ้โห
ส่งบัตรเลยนะครับ
ครับ
ต่อไปนะครับเฮียโหน่งบ่อสำราญนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หกสี่นะครับหกสี่นะ
โอ้หก หกแล้ว
คะแนนจะอยู่แล้วอุปกรณ์เข้าซุ้มได้เลยนะครับ อุปกรณ์เข้าซุ้มกรรมการได้เลยนะเชิญชวนได้เลยนะส่งได้เลยนะตัวนี้หกสี่นะครับหกสี่
ตัวแรกเต็มเข็มเลย ห้า ฮะพี่ใจหกสี่
ต่อไปอาจารย์โต้งนะครับ
ฉันยังอยู่
เจ็ดสาม ต่อไปนายน้อยครับ
อู้อะไรเนี่ย
แปดศูนย์
ไม่แปดศูนย์ละ
เก้าศูนย์
เก้าศูนย์ จุ่มเต็มที่ตัวนี้
ท่านใดจะจุ่มจุ่มก่อน
ไปเลย
อ่าตัวที่สอง โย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 
เป็นสถานที่เลยนะ หนึ่งศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์สี่นะครับหนึ่งศูนย์สี่
ทราบสิครับหน้าบ่อที่น่าสิตกอยู่ตรงไหน ไม่รู้เดินวันนี้เขาไปตกไหนไม่รู้เลย ตัวที่สองเท่าไหร่เมื่อกี้ไปกิน
แปดห้านะผีอำนะครับ
ตัวที่สอง หนึ่งสี่มั้งหนึ่งศูนย์สี่
ขอบัตรก่อนนะครับเดี๋ยวจบมือนี้ก่อนนะครับ
ไม่ทัน
อ้าว
หืม เหมือนแปดศูนย์นะเนี่ย
น้าโอ่งนะครับอาณาจักรปากแปรนะบ่อตกปลาปากแปรนะครับน้ำเผาก็มีรายการ
เอ้ย
วันที่ยี่สิบนะครับ แปดสามที่ตัวนี้
จุ่มหนักๆตัวนี้
อาจารย์เต้งห้าห้านะครับต่อไปพ่อนิดนะครับ แปดหนึ่ง แปดหนึ่งนะครับแปดหนึ่งนะ ต่อไปน้องภาคินนะครับแปดเซียนนะครับ
เจ็ดสาม
เจ็ดสามนะครับเจ็ดสาม
จดไหม ไม่จด
ไม่ถึง
ต่อไปนะครับเฮียโหน่งนะครับ หกแปดครับเฮียเฮียโหน่งบ่อตกปลาสำราญนะอยู่ที่นครราชสีมานะครับวันที่หน้ามีรายการแข่งขันนะครับพี่ๆนะนะท่านใดสนใจก็ วางเว้นไม่ติดจองที่ไหนก็เรียนเชิญได้นะครับ ที่นครราชสีมาโคราชนะครับ
ตัวเล็กตัวนี้
ห้าสองนะครับเฮียหนุ่มนะฮะ
ตัวเล็ก
เล็ก
หรือหมูมู่นะครับ
อ่าเริ่มจะหัก
ไปทีมงานปุ๋ยทีมนะตัวนี้เป็น
สั่งไหมไม่ต้อง
นะ
เลี้ยงปลาน้ำหนักนะ
เล็กเกิน
หนึ่งสอง ส่วนนี้ดูที่จอนะครับแปดศูนย์นะครับส่งบัตรเลยครับ
หืม หืม
หนึ่งเจ็ดนะครับต่อไปน้าเผาครับ
อุ้ยตกใจหมด อุ้ยจุดจุดจุด
น้าเผานะ ห้าเก้านะน้าเหนือ ทางการแปดแปดนะครับทางการแปดแปด ทางการ
ไอ้จอดน้อย
จอด
ตัวเล็กตัวเล็ก วางไว้
แจ็คตัวนี้แปดแปดแจ็คขอบัตรด้วยแจ็คเดี๋ยวส่งอ่ายูทูบก่อนนะพี่เราสำหรับเปลี่ยนตัวนักกีฬานักกีฬาสามารถเปลี่ยนตัวได้นะครับสองครั้งนะทั้งวันนะครับ
จะลองจำนวดนิ่มดู
อู้ตัวเล็กแล้ว
ตัวเล็กอีกแล้ว
ฮะ
ตัดมาเลยตัวเล็ก
มาโลเป็นปุ๊บครับพี่เล็ก หนึ่งศูนย์สอง
ว้าว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นมันจะขาด ขาดไป
โอ้ยเกี่ยวนิดเดียวเอง ไปเลยนะไม่ต้องจุ่มนะ
ครับ
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
ตัวนี้เก้าเจ็ดนะครับของน้องภาคินนะครับตัวต่อไปนะครับ
นี่
ที่แจ็คกี้นะครับ
อยากจะเกิดเนาะ
เย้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  โอ้ยไอ้จิ๋วอีกแล้ว จิ๋วไหม ไอ้จิ๋วอีกแล้ว
อีกแล้ว สวย
อืมหกสองไม่มีอะไร
ต่อสวย
ไอ้จิ๋ว
โอ้ ยเล็กลงเรื่อยเล็กลงเรื่อย เอาไปแล้ว
หกสาม
หกสาม
หกสามนะครับน้องภาคิน
เกือบ สองกิ๊กสองกิ๊ก
มาหนึ่งตัวปลานะครับ
สับสิ
เลขหนึ่งหนึ่งนะมีพิกัด
โอ้ ไอ้แว้น
ตัวนี้พิเศษนะมา เก้าหนึ่งนะครับน้องภาคินนะครับ
ไม่ได้เอาเก้าศูนย์
ได้ เราเก้าศูนย์ จุ่มเยอะไปนิด
เยอะไปนิด
ใช่ นะครับเสร็จแล้ว นี่ไปรับรางวัลก่อนนะครับ ผลงานนี้ครับ
ไม่เป็นไร
เกียน
ไม่เป็นไร